สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้พบกับสามสาวเช่นเคยกับช่อง
ค่ะ
ตูด Official นะคะ
Official นะคะ
ซึ่งวันนี้มาทำอะไรคุณแม่
กลับมาอีกครั้งนะคะกับคอนเทนต์ของ
ค่ะ หมูยอ
หมูยอ แล้วก็เป็นคอนเทนต์เดิมนะคะ ก็คือ LANEIGE X หยิ่นวอร์นะคะ
อืม
ใช
ค่ะ
กับตัว่ สินค้า Neo Cushion
ใช่
อืม
ที่เราเห็นไปใน Laneige Weekend เนาะ
ค่ะ
ใช่
คราวนี้เรามาดู ad กันดีกว่า มาดูแบบ
อืม
การโปรโมทสินค้าของเขากันดีกว่า
เออ
แล้วก็จะพามา react ซ้อน react ไปอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็คือมาดูพวกเขา react ตัวเอง แล้วเราก็จะมาดูพวกเขา react พวกเขาอีกทีหนึ่งนะคะ
React ค่ะ
ไม่ต้องงงนะคะ ดูไปค่ะ
เออ
<laughs> โอเคค่ะ ก่อนดูยังไงคะ
ต้องกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เรานะคะ
แล้วก็ไปเมาท์มอยกันท้ายคลิปเหมือนเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
มาชมเลยค่ะ
อุเทศ
แค่เปิดมาก็เท่แล้วอะ
เออ
อุ้ยอ๋อ
เขียวผิว matte โอ้ยมีความ art ด้วยนะ อันนี้ผิว glow
เออ
ใช่
โอ้โหเมื่อกี้หล่อมาก
Go Skin
พี่บอกก็น่ารัก อืมอืมอืม อ๋อการแสง blue light ด้วย
ใช
โอ้โห่ หล่อมาก เมื่อกี้ อือหื
หล่อมา
อ
ก
Laneige Neo Cushion Stay Fit Stay Neo.
ซื้อไหม
ซื้อ
มึง
ซื้อไหม
เลยซื้อเลย
แบบ สินค้าแบบวัยรุ่นอะสินค้าแบบ
อืม
gen เราอะ
เออ
แม่แล้ว
เป็นสินค้าที่ดูทันสมัยอะ
และแอบชอบไอ้นี่อย่างหนึ่งแพ็กเกจ
จริง
จริง
นึกว่าซื้อนี่เลย AirPods
AirPods เนาะ
นึกว่าซื้อ
<laughs> มัน
AirPods เลย
แล้วมันดูมินิมอลมากเลยนะ
ใช่แล้วสีเสิร์
สีแบบคิวว่าเป็นีสีพาสเทล
ด
อืมพาเทล
งง
แล้วคือแบบคือถ้าถือขึ้นมาไม่อายนะ
เนาะ
ไม่อายอาย
นึกว่า AirPods
กล้าแบบ
อาย
เลยนะ
กล้าโชว์นะเอ
เออ
เออเอา
อ
แล้วก็แบบแอบเป็น
สิ
AirPods หรือเปล่าแต่ไม่ใช่
เป็น cushion
นะครับเป็น cushion หนึ่ง
แล้วคือทั้งสองคนคือแบบดีมากอะ
ดิโล
เนาะพอเป็นงานโฆษณาแล้วมันชัดอะมันชัดแล้วมันแบบดูดีไปหมดเลยอะ
อืม
ทุกอย่างเนาะทุกอนูอ่ะ
ไปไปดูรีบไปดูเขา react ตัวเอง อยากรู้แล้วว่า reaction นะคะของพี่หยิ่นวอร์แบบเป็นเวลาเห็นตัวเองเนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะ
สวัสดีครับ และนี่คือการ
ทำไมพ่อผมกันนะ
มาทำ react การดู
<laughs>
แอบ
ad Laneige
ฟูๆหน่อย
เออ
น่ารัก
ซึ่งเราไม่ได้ดูกันมานานไป เป็นตอนนี้แล้วกัน เนี่ย
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
ครับ
แต่ก็เห็นผ่านๆในฟุตที่ทุกคนแบบตัดลงบ้างแต่ว่า นี่แหละ มาเริ่มเลยไหม
มาครับ
เฮ้ย ไม่ไหว
เฮ้ย นี่ดูแบบเฮ้ย
จริตจะก้าน
เอ้ยยิ้มอะไรอ่ะ
ไม่ติดแมส
เฮ้ย
เห็นนะ โอ้ย
เฮ้ยเท่นะ
อืม
นี่ Blue Light Protection
อืม
เนาะ
ที่เราอัดเสียงมันอยู่ไหนบ้าง เฮ้ย
เฮ้ย
Stay fish stay neo
มันเร็วอยู่นะ ขออีกสักหนึ่งรอบ
อีกหนึ่งรอบ
ดูสองรอบไปสิคะ
ดูคล้ายๆ feel ดาราอยู่นะ
โอเค
คนเนี้ย
ก็ดาราค่ะพ่อ
ไม่บอลเนี่ย feel ดาราอยู่เลย
โอ้โหศิลปินครับ
เอาอะไรมาไม่หวาน สรุปไม่ได้ใช้ Glowing Skin
คือเราต้องดูแบบ
หล่อมากเนาะ
คือเราต้องดูแบบสองหน้าจออ่ะเข้าใจปะ
นี่ดูแพง
ดูแพงว่ะ
ดูแพงมากทุกคน ไม่แล้วคลิปนี้นี่คือ recap กี่นาทีอะ ad มีอยู่40
อ้าว
วิ recap
ดูอีกสักรอบ
อ๋อครับ เท่นะเท่ดีแต่ติดสิวบนหน้าเราเนี่ยอันนี้มันแก้ไม่ได้ไงทุกอย่างมันดีหมดเลยแต่ว่าขุดมาได้ไงไม่รู้เซ็ง
เฮ้ย
มีด้วยเหรอ
ไลฟ์สุดแบบ
นะไม่มันไม่ใช่รอยสิวมันคือเม็ดสิวอะ แม็กก็เอาไม่อยู่ขนาดนั้นหมอค่ะ ขนาดนั้นต้องหมอละ
ชอบซีนที่แบบว่า อ่านตอนที่หมุนนะดีมากเลยที่แบบ
เออจริง
รูปเชื่อมต่อกัน
เนาะฟลื้มเงี้ยแล้วหยิบขึ้นมาแล้วก็ หั่นเนี้ยเท่มากเนาะ
โหมันรวมๆมามันลงตัวได้จริงรู้สึกว่าลงตัว ได้หมดเลย
แต่พอหญิงถ้าของพ่อหญิงนะชอบซีนแรกเลย
อืม
หล่อเนาะ
ฝากไว้อ่ะสองเท่าไหร่
ที่ใส่แว่นอะ
110,000
ฝากไว้210,000 45 วิกดเข้าไป น่าจะ เกิดขึ้นเร็วคุณจะได้ดู คลิปบางอย่าง ใช่ไหม
พลังหมูยอทำได้
สบาย
มี Easter egg ใน แหวนอยู่
ก็คือถือแว่นอยู่นะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ผิวพี่วอลมันอมชมพูจังวะตรง
สองคน ชัด
อืม
ไม่เกี่ยวผิวไม่ออกผิว
แก้มอ่ะ
มันโกรไงแม่
หน้า
หรือว่าจะถูก
มันแบบ มันเลือดฝาดอ่ะ
เนาะ เขาได้ลมณ์ดีไง
ไปได้ไงวะฉีกเนี่ยมีผิวแล้วนี่อีกวะเนี่ยคิดไม่ทันละ รีบๆโชว์เลย
อืม
นี่ย่อ
อ่ะ ทดสอบถ่ายรูปดิ
ผมใช้สูตรแมทครับ สูตรโกลฮะ
อืม
แบบนี้มันอยู่ตาอยู่อย่างเงี้ย ไม่ใช่นี่นะเนี่ย สองอันเนี่ยมันแดงไหมปะ
ไป แต่ไม่เป็นไรเรากันแสง UV แล้วก็แสงสีฟ้าด้วย จากมือถือ
แต่ไม่ได้ช่วยกับตาไง
อ๋อเออโขกตาด้วย
มันช่วยไม่งั้นตา
ต้องเอาไปทาในตาด้วย
มันจะดีขึ้น
แบบโอ้โหอย่าไปคิดว่าแบบคนแบบกันแสงสีฟ้าไอ้สบายแล้วแบบเล่นโทรศัพท์ทั้งวัน
กันหน้าคุณได้นะแต่ตาคุณอะมีปัญหาในอนาคต
ตาฝ้า
ใส่แว่นอะไรตัดแสงเอาเองแล้วกันนะครับผม
ครับผม
ไม่หรอ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ
ฝากไว้ 201,000
ครับ
เร็วเนาะ
จบไปแล้วค่ะทุกท่าน
เราดูอะไรของเขาก็เร็วไปหมดเลยอะ
ดูเลยก็ไม่มีอะไรช้าเลยอะเร็วไปหมด
เออ ไม่อยากเหมือนไม่อยากให้จบอะ
แอดอีกรอบ <laughs> แอดอีกรอบ
อ้วกอะนะ คือจำได้นะว่าเปิดมาซีนไหนอะไร
เออ
สีไหนยังไงนะถ้า
ยังไงอะ
เอ
อยากให้จำได้ขึ้นดีกว่านี้คือต้องดีโอต้องมาแหละต้องลาเด็ด
อ่ะ
เออต้องมาแล้วอ่ะ
ดีโอคุณจะต้องเข้าแล้วช่องนี้ไง
บอกว่าแฟนๆนะคะไปดันทาง
เออ
Laneige หน่อย
ใช่ให้มาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู
หน้าเราจะได้แบบฉ่ำวาวแล้วก็แมท
เนาะ
แมท
นะคะ
แต่จะบอกว่าดูแล้วมันแบบมันน่าใช้เนาะมัน
หนึ่ง
เออน่าใช่น่าใช่
อย่างที่พูดไปในตอนที่จบคลิปที่แล้วเมื่อกี้ว่าแบบ มันดูเป็น gen เราอ่ะ
ด้วยแพ็ก เก
มันด
จูไอ้นี่
ทันสมัยอ่ะ
อืมมาดู
ใช่
มันดูเข้าถึงพวกเราเนาะ
แบบ
ใช่แล้ว
อืม
แบบถือไม่อายอ่ะแล้วแบบพรีเซนเตอร์อ่ะพรีเซนเตอร์ดีขนาดเนี้ยจะไม่ใช้ได้ยังไงอ่ะเนาะ
เออ แล้วผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ
เห็นไหม
ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้แล้วก็แบบ
ใช้ได้หมดเลย
ปกติ
มีความแบบปกปิด protect เสียงฟ้า
เอ้ยปกติอ่ะแบบอีพวกเครื่องสำอางอะไรประมาณเนี้ยเนาะมันจะไม่ค่อยเป็นในส่วนของผู้ชายที่เป็นพรีเซนเตอร์เท่าไหร่
ใช่
ใช
อาจจะเห็น่น้อยถึงน้อยมากอะไรเงี้ย
อืม
นี่แบบได้เห็นผู้ชายแบบได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งคู่เลยถ้าแบบทั้ง่สองสูตรเลยอะไรเงี้ย
ปังนะแม
อืม
มันหล่อมากจริงใน ad อะ
อืมใช่
แล้วก็ในที่เขา react ก็คือดีดี
ดี
หล่อด้วยเนี่ยเรียก็หล่อ
มากๆคือฝากทุกคนนะคะไปดูเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใน
อืม
description นะคะหรือว่า
ค่ะ
จะพิมพ์ search ไปก็ได้ว่า LaneigeThailand นะคะทุกคนก็
อืม
yes
น่าจะขึ้นในฟีดแรกแหละเนาะทุกคน
ใช่สีแรกเลย
โอเค
ก็ยังไงนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องพวกเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะคลิปใหม่ๆ
ค่ะ อืม
ปังมาก
นะคะ จากช่องของพวกเราเนาะแล้วก็สำคัญเนาะเราลงโพสต์ไปถามทุกคนว่าอยากมีคอนเทนต์ไหนไหมของด้อมหมูยอของเรานะคะที่
ค่ะ อืม
ยังอยากให้เรากลับมา reaction ให้แล้วก็เพื่อนๆแบบมาคอมเมนต์กันเต็มเต็มเลยอะไรเงี้ยก็ขอขอบคุณมากนะคะแล้วก็จะพยายามเร่ง
ใช่
ทำให้หมด
ค่ะ
ทำให้นะคะทุกคน
ทำให้หมดเลย
ย้อนหลังกันเนาะเราอะ
ปัง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวหลัง
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ